สวนสัตว์เชียงใหม่จัดกิจกรรมต้อนรับนักท่องเที่ยวช่วงเทศกาลวันวาเลนไทน์นี้ ด้วยกิจกรรมมอบความรักสุดพิเศษจากเหล่าสัตว์น่ารักในสวนสัตว์พิเศษสุดๆใกล้ชิดเหล่า ringtail ลีเมอร์ป้อนชุดอาหารมอบความรักสุดฟินควบคู่กับกิจกรรมวันรักนกเงือกมาร่วมสนุกสุดหรรษากับกิจกรรมดีๆของสวนสัตว์เชียงใหม่ 13-16 กุมภาพันธ์ 2568นายวุฒิชัยม่วงมันผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่อีกเผยว่าในปี 2568 นี้สวนสัตว์เชียงใหม่จัดกิจกรรม CM Zoo Valentine's Day รักนี้ที่สวนสัตว์เชียงใหม่ ขึ้นในระหว่างวันที่ 13-16 กุมภาพันธ์ 2568 ได้มีการจัดกิจกรรม วันรัก นกเงือก ซึ่งวันที่ 13 กุมภาพันธ์ของทุกปีได้ตรงกับวัน รักนกเงือก นกเงือก ถือได้ว่าเป็นสัตว์ที่สำคัญในธรรมชาติ มีความสำคัญต่อระบบนิเวศเป็นอย่างมาก เนื่องจากเป็นผู้กระจายเมล็ดพันธุ์ด้วยการถ่ายเม็ดจากการกินผลไม้ลงสู่ดินทำให้เมล็ดที่กินเข้าไปสามารถเจริญเติบโตต่อไปได้ในพื้นที่อื่นๆ นกเงือกนั้นถูกพูดถึงในแง่ของการเป็นต้นแบบของความรักที่น่ายกย่องนกเงือกจะจับคู่ เพื่อผสมพันธุ์เพียงแค่ตัวเดียว จึงได้ชื่อว่าเป็นสัญลักษณ์ของ การรักเดียวใจเดียวและสอดคล้องกันกับในช่วงวันวาเลนไทน์ 14 กุมภาพันธ์ วันแห่งความรักของทุกปี จึงจัดกิจกรรมนี้ให้ควบคู่กันภายในวันงานได้มีกิจกรรมประกอบไปด้วยนิทรรศการความรู้เกี่ยวกับนกเงือกเช่นประวัติความเป็นมาข้อมูลนกเงือก 5 สายพันธุ์ นกเงือกกรามช้าง นกเงือกหัวงอก นกกระหัง นกเงือกหัวแรด และนกแก๊ก ในสวนสัตว์เชียงใหม่และ 13 ชนิดในประเทศไทยกิจกรรม DIY หมวกนกเงือกระบายสีนกเงือกและกิจกรรมสร้างความตระหนักเขียนข้อความการอนุรักษ์นกเงือกตอบคำถามลุ้นรับบัตรอนุญาตพิเศษเข้าชมสวนสัตว์ให้นักท่องเที่ยวได้สนุกพร้อมได้รับความรู้และได้เล็งเห็นความสำคัญและคู่ควรต่อการอนุรักษ์มากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมการจัดตกแต่งซุ้มวันวาเลนไทน์ให้นักท่องเที่ยวได้เก็บภาพบรรยากาศในวันแห่งความรักที่เชียงใหม่ซูอควาเรียมพร้อมกิจกรรมบอกรักผ่านโปสการ์ดส่งไปรษณีย์ปลาสุดพิเศษมีจำนวนจำกัดต่อวันและชมความน่ารักที่ส่วนจัดแสดง ringtail ลีเมอร์พร้อมทั้งเปิดจะองค์ให้นักท่องเที่ยวที่สนใจอยากสัมผัสความใกล้ชิดกับ ringtail ลีเมอร์เข้าภายในส่วนจัดแสดงกับกิจกรรม ringtail ลีเมอร์สื่อรักพิเศษสำหรับคู่รักสุดประทับใจไปกับการป้อนอาหารชุดผลไม้แห่งความรักซึ่งประกอบไปด้วยกล้วยและแก้วมังกรรูปหัวใจทั้งยังได้ถ่ายภาพชิดคู่กับน้องลาบูบูมีขอสุดน่ารักของสวนสัตว์เชียงใหม่กิจกรรมนี้จำกัดจำนวนเพียงวันละ2คู่ต่อวันเท่านั้นในรอบเวลา 10:30 น.
ของทุกวัน ทั้งนี้นักท่องเที่ยวยังสามารถเที่ยวชมความน่ารักของสัตว์ภายในสวนสัตว์เชียงใหม่สัมผัสบรรยากาศหนาวสุดขั้ว-10 องศาที่สโนว์บัดดี้วินเทอร์แลนด์ใกล้ชิดกับเหล่าเพนกวินน่ารักกับกิจกรรมทัวร์หลังบ้านแวะทำบุญไหว้พระสักการะพระโนพุทธมหาบารีพระศรีศากยมุนีสัตบุรีลวบูชาที่โบราณสถานวัดกู่ดินขาวอายุมากกว่า 1,000 ปีมีบริการขนส่งมวลชนแบบครอบครัวโดยใช้รถกอล์ฟหรือรถรางบริการขึ้นลงตามสถานีต่างๆโดยรอบสวนสัตว์เชียงใหม่อีกด้วย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร 053221179